Business
อันนี้ก็ผมจะพาไปชมบรรยากาศบูธข้างในแล้วกันนะครับ
Management นะคะ
ก็บรรยากาศ
บูธที่สิบสี่นะคะกลุ่ม
คึกคักนะครับนี่ก็ดูสำหรับเรื่องของการ
ศิลปะ บูธที่สิบห้า
ลงทะเบียน Pmat อยู่ ส่วนใหญ่ก็เป็นนักบริหาร HR
General Accountancy ค่ะบูธที่สิบหก
มืออาชีพนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
Endeavor Consulting นะคะบูธที่สิบเจ็ด Preview เอ่อ Preview Solution ขออภัยด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็บูธที่ สิบ
ก็บรรยากาศ
แปดนะคะเพิ่มเติมขึ้นมากับสยาม HR นะคะ
เช้านะครับก็ถือว่าคึกคักมากทีเดียว
ในส่วนของด้านในแล้วก็ด้านหน้านะคะ
นะฮะ
มีจุดจำหน่ายหนังสือด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจในส่วนของหนังสือนะคะ ก็สามารถที่จะแวะเข้าไปเลือกซื้อหรือว่าเลือกดูได้นะคะซึ่งจะเป็นในส่วนของบูธกิจกรรมที่มีหนังสือมาแจกฟรีหรือว่าจะมีในส่วนของ
อ่า บูธบูธของอะไรครับ โอเค
Thailand จำหน่ายด้วยนั่นเองนะคะ
โอเคครับ โอเคครับ
ในช่วงเช้านี้นะคะ
ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบูธอื่น
กำหนดการในการสัมมนาซึ่งท่านใดที่เข้าไปในห้องสัมมนานะคะ
ๆ ต่อไปนะครับ
ก็นะคะอย่าลืมนะคะเน้นกันอีกนิดนึงนะคะว่าจะต้องติด
ก็ ส่วนใหญ่นะครับสินค้าก็น่าจะเป็นเรื่องของงาน
ในส่วนของบัตรด้วยนะคะก่อนเข้าห้องสัมมนานั่นเองนะคะ
กลุ่ม HR
แล้วก็อย่าลืมว่าวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันด้วยนะคะนำในส่วนของกระเป๋าเอกสารประกอบการสัมมนาค่ะ เข้ามาด้วยนะคะ ถือติดมือมาด้วยนะคะเพราะว่า
โอเคครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะอัปเดตข่าวงาน
เราจะ
Pmat อีกนะครับ
มอบให้ในวันแรกนะคะ วันเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็